สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามากินผัดมาม่าขี้เมา อาจจะมีเสียงเครื่องบินเสียงหยังแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบิน สนามบินขาเข้าค่ะพี่น้อง มันก็เลยดังแฮงนะคะ ผัดมาม่าขี้เมาลูกชิ้นเนื้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลูกชิ้นเป็นก้อนๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดมาม่าก็คือใส่แครอท ใส่พริกไทยอ่อน นี่ค่ะ ใส่พริกไทยอ่อน แล้วก็จะมีเกี๊ยมฉ่ายค่ะพี่น้อง แก้เลี่ยนนำค่ะพี่น้อง ก็ใส่ถั่วลันเตานำค่ะ มาจ้ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้เสมอนะคะพี่น้อง ทุกเม้น ทุกคลิปหรือทุกหยังนี่ค่ะพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์ หนูสิตอบกลับทุกเม้นเลยเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าหนูเห็นเนาะ ถ้าหนูบ่เห็นก็คือบ่ได้ตอบ ถ้าเห็นนี่หนูสิตอบเบิดเลยค่ะพี่น้อง มาจ้ะ มากินด้วยกันเลยแซ่บๆค่ะทีนี้ ผัดมาม่าขี้เมาค่ะ กินเลย นี่ค่ะ พริกไทยเม็ดเน้นๆ กำลังผัดแล้วฮ้อนๆค่ะ เกี๊ยมฉ่ายยำค่ะ แก้เลี่ยนค่ะ มาม่าก็มาม่าทั่วไปนี่นะคะพี่น้อง หนูก็เอามาผัดใส่ซีอิ๊ว ใส่ใบโหระพาแหน่ ใส่พริก ใส่หยังตำเข้าไปสิค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ วิธีทำหนูก็บ่ได้ลงให้เบิ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าเคยลงไปแล้วรอบนึงเนาะค่ะ พวกมาม่านี่ค่ะ หนูก็เลยสิมากินให้เบิ่งซื่อๆ กินเล่นกินหัว เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าว บ่มีแนวสิเฮ็ดพี่น้อง ก็กินอาหารใหญ่ๆ อาหารกล่องกินหยังไปสิค่ะ ก็จะมีเกี๊ยมฉ่ายยำตัดความเลี่ยนค่ะพี่น้อง เดือนปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง แต่ว่าฝนก็ยังตกทุกมื้อทุกมื้อตกยามแลงมานี่ก็สะฮ้องครึมๆ มาก ลูกชิ้นเนื้อเด้งๆ เลยค่ะ ผู้ใดไปเฮ็ดงานนอกบ้านก็จะลำบากแน่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าว่าแต่ 4-5 โมงมาก็สิครึ้มมาก็สิตกเลยค่ะฝน ยามคนเลิกงาน นี่ค่ะ พริกไทยอ่อนนิดนึงค่ะ ถั่วลันเต้า มาม่าห่อหนึ่งเลยค่ะพี่น้อง หนูบ่เฮ็ดหลาย หนูย้านหนูกินบ่เบิด นี่ค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง นี่ค่ะ คำใหญ่ นี่ค่ะพี่น้อง สิได้ยินเสียงปั๊มน้ำไหมเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังหดต้นไม้ค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง บ่ไหว ลูกชิ้นมันแน่นอิ่มแฮงค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เป็นเมนูอาหารคือเก่าค่ะ อันนี้มากินเล่นกินหัวกินทักทายกันเนาะค่ะพี่น้อง หนูอาจจะบ่ได้กินแบบมืออาชีพปานใดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็กินแบบคือหนูกินข้าวสิค่ะ เอามากินมาเว้าเล่นเว้าหัวเว้าทักทายกันค่ะพี่น้อง ไปละจ้า พ้อกันคลิปหน้า หนูก็สิไปเฮ็ดกับข้าวทีนี้